สวัสดีจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ จ้า แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี ยายติ๋วจ้า มื้อนี้ยายติ๋วก็มาต้มเส้นก๋วยจั๊บแห้งสู่กินเด้อค่ะเด้อ จ้า นะคะ หน้าตาถ่ายลงชุมชนแล้วนะคะ ต้มยายติ๋วจะต้มแบบไอเป็นก๋วยจั๊บโบราณเด้อจ้ะ จะต้มแคนๆจ้า แล้วก็มีอะไรมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวค่อยกินนะคะเนาะ จ้าก็ขอบคุณลูกๆหลานๆเนาะค่ะเนาะจ้าที่ส่งมาให้กินค่ะ กล้วยนี่ซื้อเอาได้จ้าหวีละห้าสิบบาทจ้าลูกสาวใหญ่เพิ่นไปตลาดเพิ่นซื้อมา อันนี้ก็ของน้องคนสวยนะคะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะที่ส่งมาให้แม่ติ๋วกินเนาะค่ะเนาะ มามากินข้าวเปียกกันเลยเราจ้ากินข้าวเปียกกันเนาะค่ะเนาะโอ้ก่อนอื่นกะผู้ใดเนาะทวงแม่หวานนี่นี่ทวงนี่ ขนมลดความสวยเหมือนเดิมจ้ะสองเม็ดมันบอก แม่บ่ต้องรีวิวดอกว่าซั่นแม่ก็เลยเอามาตอนกินนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณเพิ่นเลยไปในโตเนาะค่ะเนาะอืมขอบบุญขอบคุณหลายๆ ลองกองหวานๆนะคะ กล้วยก็หวานๆจ้า กล้วยหอมหวานๆมื้อนี้ต้มข้าวเปียกแบบสายด่วนเด้อค่ะเด้อพริกพริกต้มดิบก็บ่มีจ้ะอืมยายก็ใส่พริกไทยต้นหอมบ่มียายติ๋วเอาหอมแขกสองหัวซอยใส่เอาจ้ะแล้วก็มีขึ้นช่ายสองต้นนะคะจ้ะซอยใส่ให้มันเป็นสีเขียวเนาะค่ะเนาะมามากินนำกันแซ่บๆนำกันจ้ะยายติ๋วต้มเอาจ้ะใส่หมูยอใส่ซี่โครงหมูอ่อนจ้ะอืมพอดีเลยจ้ะแซ่บแต่ว่าพริกนี่เผ็ดหลายเด้อจ้ะพริกผัดนะคะบ่แม่นพริกต้มจ้ะพริกต้มยายเบิดจ้ะมาจ้ะมาแซ่บจ้ะของแซ่บอยู่กับคนมักเด้อค่ะเด้อยายติ๋วกินซุมื้อจ้ะตอนเช้าเป็นอาหารเช้าจ้ะลางมื้อก็ถ่ายคลิปได้ลางมื้อก็บ่ถ่ายจ้ะตามประสาสวเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาหายายติ๋วแล้วก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปาเด้อค่ะเด้อเออยายติ๋วจักไปหยังรับได้มื้อละห้าหกคนจ้ะยายติ๋วก็กดรับเอาเบิดมาไว้ในบ้านแล้ว มุงหลังคาบ้านยายติ๋วเราบ่ต้องหนีจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋วไปมุงให้ขึ้น ผู้ลังคนเพิ่นมา ยายติ๋วก็มี ไอ้หาแผ่นเนาะ ก็ของลูกของหลาน อืม ของลูกเขย จ้ะยายติ๋วก็ไปให้บ่แม่นว่าไปเทื่อเดียวเด้อจ้า อืมเฮาต้องสองสามมื้อไปเทื่อนึงแต่ว่า ต้องมาแล้วบ่แม่นว่าบ่มาเมืองคลิปกันเด้อค่ะเด้อ เมืองค่ะยายติ๋วจะไปหาเพื่อนตามคลิปใต้คลิปนะคะ จะไป ผู้ลางคนหนีไปให้มันโดดแล้วยายติ๋วก็ไปเอิ้นขึ้นมา ท่านยายติ๋วไปเมืองรั่วๆให้สามคลิปละแม่นล่ะ ยายติ๋วไปมุ่งหลังคากระเบื้องให้ ถึงยายรับคุณแล้ว คุณมามุ่งให้ ยายแผ่นแผ่นหนึ่งอืม แล้วคุณบ่มาตอกตะปูอีกเลยนี่ มันก็หลุดจ้า แต่ว่ายายบ่หลุดได้ยายตอกตะปูสามดอก คลิปนี้ก็ทั้งกินทั้งคุยไปเนาะค่ะเนาะยายติ๋วจะขอหกเจ็ดนาทีจ้ะ ผู้ลางคนสิว่าโอ้ยมาแล้วอย่าใจร้อนค่ะ YouTube ใหม่ๆนะคะอย่าใจร้อนไม่ใช่ว่าเออ มามุงหลังคาตอกตะปูให้แล้วมือสองมือบ่เห็นเพิ่นกลับไปถอนออก อืม บ่ได้จะเดี๋ยวนี้แฮ่งแฮ่งยากค่ะ อืมฟังแล้วฟังเลยค่ะ ยายติ๋วคือกันฟังแล้วฟังเลยจักมือหนึ่งคุณคงโง่ขึ้นมาผู้ลางคนโอ้ยมามุงหลังคาให้ยายได้จ้าสัญญายเข้าไปเป็นสีเทาแล้ว ยายกลับไปเลย มามุ่งให้ยายยายกลับไปมุ่งให้ ถ้ามาถ้ามามุ่งหลังคาแล้วบ่มาตอกตะปูเรื่อยๆกะ ยายกะบ่ได้ไปตอกให้จ้าเพราะว่าเราก็ต้องให้เวลาคนที่สำคัญกับเราเขาต้องคนนั้นก็สำคัญกับเราด้วย ต่างคนต่างสำคัญกันจ้ะอืมเราก็จะอยู่ด้วยกันแต่ว่ายายติ๋วรักทุกคนค่ะ ผู้ใดมาอยู่บ้านยายติ๋วนี่ฮักเบิดจ้ะ ยายติ๋วโกรธใครไม่เป็นด่าใครไม่เป็นจ้า มีแต่มีแต่ความรักให้ค่ะ ลางเทื่อนี่ยายยายลืมเผ็ดไหลเหือเหือยายไหลได้อจ้ะในหัวนี่บ่อันนั้นบ่อันนั้นบ่แม่นคันจ้ะเฮ็ดจั่งซี้ให้ให้เหือมันเซาไหลจ้ะมันคล้ายๆคือมีหยังไตถ้าถ้าเอามือปาดไปจั่งซี้ล่ะมันก็บ่คันจ้ะยายให้สำคัญเบิดทุกคอมเมนต์ที่มาใต้คลิปแม่ติ๋วนะคะ อืมเฮาบ่แม่นช่องใหญ่อิหยังเฮ็ดไปเพื่อความสนุกยายก็ได้อืมบ่มีรายได้รายดีอิหยังดอกจ้าแต่ว่าอยากให้น้องๆเห็นน้องๆปังเห็นน้องๆรุ่งโรจน์ยายติ๋วดีใจนำเด้อจ้ะบางคนนี่ลางเทื่อยายติ๋วเปิดให้เบิ่งนี่เปิดทิ้งไว้เลยจ้ะถ้าเบิ่งว่าคลิปสิบกว่านาทียายติ๋วจะเปิดไว้โฆษณาเอ่อหนังขายยาก็ไอ้ขายไปเลยเอาเสียงลงยายติ๋วจะบ่ค่อยได้ยินว่าเว้าอีหยังจ้ะยายติ๋วก็จะกินเบิดนี่ล่ะยายติ๋วคุยยายติ๋วคุยมาโดนแล้วจ้ะเจ็ดนาทีละยายติ๋วก็ขอขอบคุณขอบคุณยายติ๋วจะจบคลิปนะคะนะเออมื้อหน้าคุยกันใหม่จ้าขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองทุกคนปังๆนะคะไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้าบ๊ายบาย